อ่าสวัสดีครับกับมิสเตอร์ คาเฟ่สไตล์ YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมาสอน จาก ตอนที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกจะมาสอนวิธีการเข้าสมัครใช้ Google Adsense นะครับ ก็กดเข้าไปที่อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเป็นบัญชีนี้ ผมกดบัญชีใหม่ไปเมื่อกี้เองไม่ใช่หรอ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ่ามาแล้วครับ เข้าไปที่ สตูดิโอผู้สร้างนะครับ กดเข้าไป กดมาด้าน dashboard นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ช่องนะครับ เข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีให้ อ่า อันนี้ยังไม่ยืนยัน partner นะครับ ก็ขอยืนยันก่อนนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้ผมมองทำไปแล้วมัน มัน อ่า ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ เดี๋ยวผมยืนยัน partner ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับ อ่า ผมไม่ยืนยันหรอกนะครับ มันเสียเวลาครับ เพราะว่าผมก็ขี้เกียจใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็กดเข้าไปที่เปิดใช้งานครับ สร้างรายได้ กดเข้าไปที่เปิดใช้งานบัญชีของฉันครับ เข้าไปปุ๊บแล้วก็รอก่อนครับ รอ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  แล้วก็รอก่อนมันนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับ อ่า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เปิดกดเข้าไปที่เปิดใช้งานนะครับ เข้าไป กดเปิดบัญเปิดใช้งานบัญชีของฉันนะครับ อ่า แล้วก็รอมันก่อนครับ รอเหมือนเดิม โอ้ย รอนานจัง ทำไมมันไม่มาสักที อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ อ่า ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ กดติ๊กเข้าไป ฉันได้อ่านและยอมรับขั้นต้น กดเข้าไปแล้วครับ สามอัน ไปที่ฉันยอมรับนะครับ อ่า แล้วก็ก่อนอันนี้ก็รับทราบครับ ก็เข้าไปไปโพสต์วิดีโอ เพราะว่ายังไม่ได้อัพสักอันครับ อันนี้เป็นหนูทดลองนะครับ ตอนนี้ อ่า ตอนนี้นะครับ ก็กดเข้าไปที่ดูการตั้งค่าการสร้างรายได้นะครับ กดเข้าไปที่ฉันจะได้รับชำระเงินอย่างไร ก็กดเข้าไปที่เชื่อมโยงบัญชี AdSense นะครับ อ่า แล้วก็กดถัดไปนะครับ อ่า แล้วรอก่อน อันนี้ เข้าไปที่ถัดไปนะครับ อ่า โหลดนานจัง โหลดจังจัง อ่า มาแล้วนะครับ มันก็จะให้เรากดลงชื่อเข้าใช้นะครับ กดเข้าไปติ๊กหนึ่งครับ แล้วก็รออีกครับ มันก็จะไปที่เว็บไซต์ของคุณนะครับ ก็รอก่อนนะครับ อ่า มาแล้วครับ เว็บไซต์ของคุณมันก็จะมี YouTube ของเราที่เราทำไปแล้วนะครับ ภาษาเป็นภาษาไทยครับ เพราะเราอยู่ไทยนั่นเอง ก็ไปที่ยอมรับการเชื่อมโยงนะครับ อ่าเราก็รอก่อนนะครับ อ่ามานี้เรามาแล้วครับ เรา อ้าว อะไรเนี่ย อ๋อ อนุมัติแล้ว อะไร อะไรกัน ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทำไมมันอนุมัติแล้ว แป๊บนึงครับ อ่า อะไรกัน แป๊บหนึ่งครับ เจอปัญหา โอ้ยอ๋อ รู้แล้ว ทำไมมันเป็นงั้น ใช้บัญชีนี้ อันนี้ของผมอนุมัติแล้ว แล้วต้องเข้าบัญชีอื่นนะครับ โอเค อ่า ลงชื่อเข้าใช้ รหัสผ่าน โอเคครับ ลงชื่อเข้าใช้ ของผู้อื่นนะครับ อ่า ก็ใช้ ผมนี่แหละครับ ผมสมัครไว้เผื่อไว้นะครับ อืมโปรดรอสักครู่นะครับนะครับ อ่าโหลดนานจัง โปรดรอสักครู่ ทำไมมันโหลดนานจัง ตอนไหนจะถึงเนี่ย โหลดนานอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวผมพอสไว้ก่อนนะครับ อ่า ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ ไปที่ที่ผมใช้นี่แหละครับ อ่า นี่ครับ รหัสผ่านก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ชื่อเข้าใช้ แล้วก็รอก่อนนะคะ มันจะพาเราไปที่ AdSense นะครับ Google AdSense เว็บไซต์ของเราก็มีแล้วนะครับ เข้าไปที่ภาษาไทยครับ ดำเนินการต่อ มันก็จะให้คุณกรอกข้อมูลนะครับ เลือกประเทศเขตหรือเขตแดนของเราก็เป็น ไทยนะครับ T H อ่ะ ทอไอไทย ไทย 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 อ่า นี่ไงครับ เจอแล้วนะครับ ต่อไป แล้วก็ส่วนบุคคลนะครับ เราไม่ได้เอาธุรกิจนะครับ ชื่อผู้รับเงินเป็นภาษาอังกฤษทั้งล้วนๆเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปที่อยู่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ ใส่เข้าไป ไปที่สมสา กุชินาราย แล้วก็จังหวัดนะครับ จังหวัดเราก็ใส่เข้าไปเลย ของผมกาฬสินธุ์นะครับ เข้าไป กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์นี่ ไปเป็นรหัสไปรษณีย์นะครับ ก็ใส่เลยนะครับ อันนี้ของกาฬสินธุ์ของ เอ่อเขาเรียก เอ่อ กุชินารายณ์นะครับ ก็สี่หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ รหัสเบอร์โทรก็เอานั้นแหละครับ ผมไม่แน่ใจ ความช่วยเหลือ ที่ปรับตามความต้องการและข้อเสนอเกี่ยวกับ ประสิทธิภาพเอาครับ จดหมายข่าวเอาครับ อันนี้ ผมเคยเอานะครับ ผมไม่เอาครับ วิจัยตลาดของ Google ข้อเสนอพิเศษแล้วก็เอาครับ ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และบริการอื่นๆของ Google ที่ฉันอาจสนใจก็เอาครับ ส่งใบสมัครครับ อ่ากำลังส่งอยู่ครับ ก็รอแป๊บหนึ่งก่อนครับ ใช่ ฉันได้อ่านและยอมรับข้อตกลง และกดยอมรับครับ อ่า ตอนนี้กำลังจะพาเรากลับไปที่หน้า YouTube ก่อนนะครับ ก็รอก่อนแป๊บนึงครับ นี่ครับ มันก็จะมี ใบสมัคร Google Adsense ของคุณถูกส่งไปแล้ว ขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณา คุณจะได้รับอีเมลแจ้งสถานะใบสมัครของคุณภายในหนึ่งสัปดาห์โดยประมาณนะครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ที่ผมทำไปนะครับ มันจะส่งมาให้นะครับ อ่า ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปที่ จีเมล ดอท คอม นะครับ ไปที่ จีเมล ดอท คอม แล้วก็รอมันโหลดก่อนนะครับ อ้าว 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 อ่า ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ กำลังเข้าสู่ จีเมล ดอท คอม นะครับ อ้าว ทำไมเป็นอันนี้ อ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยวเข้า Gmail ที่ผมสมัครไว้นะครับ เปลี่ยน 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 อ่า เปลี่ยนตรงไหนล่ะ เปลี่ยนบัญชีก่อนนะครับ ตอนนี้ ทำไมมันไม่ให้เปลี่ยนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับ ขออภัยก่อนด้วยนะครับ ตอนนี้ครับ มันจะเปลี่ยนได้ตอนไหนเนี่ย อ่า อ่า มาแล้วครับ ก็ให้เราเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนนะครับ อ่า เอานี้ครับ อีเมล แล้วก็รอดีครับ กำลังเข้าอยู่ครับ ของ ทิติกุลชื่อแม่ผมเองนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ สมบูรณ์แล้วเนี่ยครับ นี่มันเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้คือ ของผมนี่แหละครับ ของผมใช้บัญชีแม่ผมนะครับ ในการทำรายได้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีใบสมัคร Google AdSense ของคุณผ่านการอนุมัติแล้วเนี่ยครับ แสดงว่าเราเปิดสร้างรายได้แล้วนะครับ อ่า วันนี้ก็หมด หมดกันแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ก็ต่อจาก ความเดิมตอนที่แล้ว ผมไม่ขาดรอยแน่ครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ